สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้อง เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับไปรับชมตองงวดนำกันครับพี่น้องครับว่างวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ ปูจะฟันจะเน้นตัวใดเนาะครับ งวดที่ผ่านมาครับเก้าสี่ตรงๆหนึ่งสี่ตรงๆพี่น้อง เอาครับบ่าวเฒ่าบอหลายเนาะครับเนาะกับพาท่านผู้ชมครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
อืม
กราบนมัสการครับ
ครับ
แต่นโมวะ
ครับปู
มันก็ มาเสี่ยงเบิ่งที่แรกนั่น
ครับ
ที่แรกนั่นบ่ท่านได้ได้สรุปให้
ครับปู
เพราะว่าเลขมันบ่ท่านลงตัว
ครับ
บ้านนี้มาเสี่ยงเบิ่งอะ มาจากเมืองจีนคนใหญ่สูงดำ
โอ้
มาแล้วว่า
ในนิมิตบ่ปู
เอองวดนี้ล่ะมันฝัน
ครับ
ฝันว่า มันเอาไข่มาให้สามหน่วยใส่มือเอามือรับเอา
ครับ
ในความฝัน
ค่ะ
ก็เลยรับเอาไข่น้ำมันไข่มันบ่ได้หน่วยน้อยเด้
อืม
มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่มันไข่อีหยังล่ะหน่วยบักใหญ่นึงซ้ำหมักสมโอนี่
โอ้
ไข่หยังครับปู
หมักสมโอรุ่นกลางๆอ่ะนะบ่แม่นรุ่นใหญ่มันก็สิใหญ่กว่ากำปั้นเฮาอยู่ดอก
ครับ
มันไข่นกกระเทศบ่ปู
พวกแรกก็คือใหญ่กว่าหมักตุ่มกา
ครับ
นั่นล่ะครับเอามาให้สามห้น่วยในความฝันน่ะ
โอ หน่วยบักไงเนาะปู
มันบ่แม่นไข่เป็ดมันบ่แม่นไข่ไก่มันเป็นไข่อีหยังล่ะมันไข่หน่วยใหญ่แต่ว่ามันซ้ำหมักตุ้มกาเลยแต่ว่าบักตุ้มกาสู้เข้าเนี่ยอ่านั่นล่ะ
ครับ โอ้ ครับปู
มันเอามาให้สามหน่วยไข่นะ
ครับ
เอาไว้ให้ปูต้มมันตั้งหน่วยปู ปูก็มีอยู่ไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ไก่ด้วยตู้เย็นปูก็มีอยู่แต่ว่าเอาไว้อีกมันว่า
ครับปู
เออสามหน่วยตอนนี้ล่ะเด้อท่านว่างานกัน อยู่ทางเทิงเป็นว่า
ครับปู
ค่ะปู่
เนินสูงเป็นโรงเรียนอยู่ทางเทิงเพิ่นนี่ท่วงว่าสิบ่ไปวนวะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มาวนนี่หลี
ครับปู
เออความฝันก็ฝันแม่นอยู่สองขึ้นสอง มานำกันอีกแล้วล่ะมาครบร่าง
มาครบร่าง
จังไดจะว่ายืนเก้าไปอยู่ เก้าลักสิบวนวะเนี่ยยืนแล้วเก้าลักสิบ มันไปวนซะแต่ว่ามันก็มาคบกันอยู่หนึ่งสี่หกเก้าเนาะ
แมนปู
มาล่างน่ะ
แม่นค่ะปู่
คันเอฟซีประกบกันอยู่ในหันมันจะมีเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าหกหนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็สี่หก ซื้ออยู่ในหันล่างมันก็ถึงแล้วมันว่าล่ะ
แมนมาครบร่าง
ค่ะ
มานี่ก็มาครบล่างมันก็โตมันมาสี่ตัวมันมาครบล่าง
ครับปู
อืม
ครับ
เลขดับก็อยู่หลายงวดแล้ว
ดับไปอยู่ครับผม
นะ
ครับ
อืมบ้านนี้ก็ เอฟซีก็ทักมากว่า อันเลขดับปูแน่นอนว่าจังไงเออเอฟซีวะ
อ่าครับผม ครับ
ดับอยู่จริง
เอาปูบัดนี้ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ปูแยกบ่ปู
ๆบนคือแบบนี้บัดนี้เฮ็ดเปลี่ยนเปลี่ยนแผนได้บัดนี้
ครับ ครับปู
เอาบนล่างรถเอาไว้
เป็นบนล่างบ่
อ่ามันบ่หลายหาง
ครับปู
เลขก็บ่ได้กลับพร้อม
เอาบ่ได้แยกบ่
อ่า
บ่แยกมันบ่
บ่ต้องแยกแล้ว <laughs> มันจะเป็นคือเก่า
ครับปูบ่แยก ครับผม
งวดนั้นปูก็แยกให้บนให้ล่างแต่ว่าหาศูนย์ผัดอยู่ล่างหาสามหาแปดอยู่ล่างแต่ว่ามันขึ้นบนตัวนึงมันว่า
ล่าง ครับปู
มาดิให้เก้าสี่ตารางสิบสี่บนใส่ได้ไปกลับตลปัดกันนู่นนี่บัดนี้เปลี่ยนแผนใบบัดนี้
ครับกันเนาะปู ครับปู
เลขบ่ได้กลับ
ครับ
เอาบนล่างไปเลย
เป็นบนล่างไปเลยเนาะปูเนาะ
เออบ่หลายหางดำ
ครับ
แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้พร้อมว่าตัวใดเด่นตัวใดร่อง
โอ้ ครับปู
เออเสียให้เน้นยังเน้นยังไงคือขีดเส้นไว้ให้แล้ว
ครับโอ
อ่า ง้วดนี้เรามันเด็ดเอาทั้งบนทั้งล่างอีกคือเก่า
เนาะปูเนาะ
เออคัดมันแบบว่ามันก็ฝันเอาความฝัน
ปู
เออคัดมาแล้วนี่
ครับ ชุดสามตัว
สามตัวบนชุดเดียว
ครับ สามตัวบน โอ้
เลขชุดเดียวแต่ว่าเลขหลักร้อยเป็นเท่านี้
ครับ
อืมครับ
เน้นเจ็ดสามเน้นมาปู
เออ
โอ้ ชุดสามตัวบน ห้าเจ็ดสามสี่เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสาม
เออ
เก้าเจ็ดสามสามเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามวิ่งเจ็ดบน
มัน
ครับ
มันก็มา ก็เฮ็ดง่ายๆเข้าไป
ครับปู ครับนี่สูตรนะปูเนาะ
บ้านนี่มันก็มาออกตัวนี้แล้วก็มาออก ห้าบ่
ครับ
เก้าสี่บ่
แมนปู
ปั๊บ
ครับ
ง่ายๆเด้
ครับปู
ปั๊บ
ครับอ่า
บ่ได้เอาหลายเด้
ครับปู
แต่ว่างวดนี้กระปูก็ว่าหาหลักสิบเป็นบ่มันมาหาสามไปไปตารางเนาะ
ครับ
ว่าหันปูว่าเก้าหลักสิบได้เก้าสี่มันไปไปบน
ครับ ครับปู
มานี่
ครับ
เจ็ดสามบ่ปู
เจ็ดสามตัวเดียวโอ้
ตัวเดียว
ครับปู โอ้นี่ครับท่านผู้ชม
คันไปตามสูตรเด้นี่
ครับปู ถามมาตามสูตรบ่ปู
มาตามสูตรบ่เหลือ้
โอ ครับผม ชุด บนล่างนี่บ่ปู ครับท่านผู้ชม
ศูนย์สามนี่เขาความฝันนะปูเนาะ แม่นบ่ปู
มานี่
นี่บ่
ปู ชุดบนล่างสุปูศูนย์สามนี่ตรงกับเอที่ว่านิมิตเลยนะปูเนาะ
คือคือแบบ
ที่ว่าเอาไข่มาให้นะแม่ปู
คือแบบนี้นะ
ครับ มาครบ ล่างบ่ปู โอ
อืม้
ครับผมครับชุดมาครบล่างเนาะปูเนาะ
มาครบล่าง
ครับ
ศูนย์ สามห้าแปด
โอ้
ศูนย์ สิบล่าง
ครับ
อืมครับ
อืมครับอ๋อ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชุดมาครบล่างเนาะปูเนาะ ศูนย์สามห้าแปดปูเน้นศูนย์สิบล่าง
อืม
ครับโอ
มาหันเก่าลักสิบล่างจังไดมาขึ้นบนเนาะ
้ ครับ ปูก็จะตรงกับอ่าที่ปูจับให้เนาะครับเนาะ ศูนย์สาม เนาะปู ศูนย์ห้าศูนย์แปด ครับ
สามศูนย์ห้าแปดมาครบล่างสิบไปซื้อเจ็ดสามล่างกับอะไร
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
มันบ่ได้มีเจ็ดอยู่นี่
ครับปู
บานี้เจ็ดสามนี่ให้เล่นบนเน้นๆไปเลยแหละแต่ว่าเลขอยู่นี่
ครับ
นี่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 
อืม
บนบวกล่าง
ครับปู
วิ่งล่างสามวิ่งบนเจ็ด
ครับ
แต่ละนี่นี่นี่วิ่งบนเจ็ด
วิ่งบนเจ็ด ครับปู
อาจจะมาสามบนสามล่างนะ
โอ้ ครับ
อืมครับ
ว่าหันกับห้าบนห้าล่างมันบางเครื่องขึ้นมาก็สี่บนสี่ล่างเนาะ
สี่สี่บนสี่
สี่บนสี่ล่าง
อ่างวดก้อนกับห้าบน
ล่างครับ
หาบนหาล่าง
ห้าล่าง
ค่ะแม่น
ครับปู
อ่ามาว่างนี่นี่สามบาทนี่
ค่ะปู่
ครับ
อาจจะสามบนสามล่าง
โอ้
หลักร้อยมันมีเท่านี้
ครับ ในนิมิตในนิมิตนี่ผู้ชายผู้ใหญ่มา มาจากผุนบ่ปูเอาไข่มาให้บ่
เอาเอาไข่ไข่มาให้ไข่จะไข่หยัง
ไข่ใหญ่ สามหน่วย
สามหน่วย
โอ้
จังมันเป็นไข่ไก่ฮือไข่หยังแล้วมันหน่วยใหญ่เนาะ
ครับ อืม
ที่บ่ตีเป็นตัวนี้บ่ปูศูนย์สามบ่ปู
ศูนย์สาม
คือเลขศูนย์สามนี่นี่อยู่นี่เห็นไหม
ครับ
มันเด่นล่าง
อืม
เผลอๆอาจจะออกบนก็ได้แต่ว่าเลขอยู่นี่ปูให้เน้นตัวนี้ล่าง
ครับ
เน้นตัวนี้บน
ครับ
เด่น เด่นลอง
ครับปู
ลองลอง
เป็นชุดบนล่างเนาะปูเนาะ ศูนย์สาม
บนล่างไปเลยแต่ว่า
อ่า เน้น เน้นล่างคือศูนย์สาม
เน้นล่างศูนย์สาม
เน้น
บนกันทุน
ครับ
มาในบนเจ็ดสามเนี่ยเน้นบนล่างกันทุน
เจ็ดสาม ครับปู
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดเป็นตัวร่อง
อ่า ซุมนี้ก็เล่นร่องเลยสัก
ครับ
ค่ะ
อันนี้ชุดสามตัว
มันเลขมันหลายหางเลขมันบ่ได้กลับ
ครับผม อืม ครับ ไอ้ตัวนี้
เลขดับไปอยู่
ดับ อืม นี่ครับ ดับนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ดับบนดับล่าง
อ่า ชุด นี่ครับ ดับบน ดับล่าง นะครับผม
ปูครับ ปู ไอ้สูตรไอ้มาครบล่างนี่ บอกได้บ่ครับ มี เอฟ ซี เพิ่นถาม
มานี่ตัวนี่มันมีตัวติดคือสี่กับสามศูนย์กับเจ็ดน่ะนะ
ครับ อื
ไปติดสี่กับสาม
ม ครับ ตามสูตรที่ปูเฮ็ดให้เนาะปูเนาะ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สูตรงวดนี้จะ สี่กับสาม
เออ
ตัวติดคือ
วังหันนี่วังหัน ได้สี่กับห้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ ตัวนี้มันหนึ่งกับแปด
ครับ
มันออกหนึ่งสี่ล่างถ้าตัวนี้แบบเก้าสี่บนตัวนี้แบบห้าสามล่าง
ครับ
มีเท่าไรฟันไปเลย
เจ็ดสามนะปูเนาะ
เจ็ดสามตัวเดียวเลยฟันไปเลย
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
มันใจวันนั่นล่ะ พันเจ็ดสี่มันผมไปแล้วเห็นมั้ย
โอ้เจ็ดสี่ไปเห็นบ่ปู
ไปแล้ว
เจ็ดสี่อ่า ตรงดับบนล่างปู
อ่า
ครับ
งวดก้อนกับทิมหาปูกบมามันมีทิมหาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไปแล้วบ่มีทิมหาออกทิมจี
ครับผม <laughs> เอา
มันอีเจ็ดสี่บ่ได้นั่นไปล่ะ
ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับชุดสามตัว
อย่าว่าอย่ากันอย่ามากันเถอะ
ครับ <laughs> ชุดสามตัวบนนะครับ แล้วก็ชุดนี้ปูเน้นเป็นบนล่างเด้อครับ
สร้างทะเลกันเว้ย
พี่น้องวันนี้ครับผม เด่นศูนย์สามปูวา เด่นล่างศูนย์สามหนึ่งเด่นล่างแต่ว่าเป็นชุดบนล่างครับผม เน้นบนคือเจ็ดสามครับคู่เดียวเท่านั้นครับกับกันล่างไว้น้ำปูวาครับเพราะว่างวดนี้ปูวาให้เป็นบนล่างครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดตัวกันตัวร่องตรงๆนะครับปูงวดนี้ปู
ฮะ
ตรงๆนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับ
บ่ให้กลับปานนั้นล่ะ
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับ
มาหันกับบ่ให้กลับมันบ่ล่ะ
ครับชุดมาครบล่างนะครับ ปูเน้นศูนย์หลักสิบครับ ตัวประกบสามห้าแปดพี่น้องศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แปดอยู่ในชุดนี้แหละครับผม นี่ครับ
มาครบล่างตัวนี้มันดินได้บาดนี่
ครับปู ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ ปูกันเน้นย้ำให้เลยเด้อครับผมครับอ๋อฝากไว้ที่เก่าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกท่านพี่น้อง เงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขุสุขคนเด้อครับผมเอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ